เมกาโฮมเมกาโฮมเมกาโฮมของ
เมกาโฮมตลาดนัดช่างมาแล้ว มาแล้ว ถึงเวลารวมตัวกันอีกครั้ง ในงานตลาดนัดช่าง งานเดียวที่จัดขึ้นเพื่อช่างมืออาชีพ ผู้รับเหมา และคนทำบ้านตัวจริง ที่เมกาโฮมเท่านั้น ห้ามพลาด 3-13 พฤศจิกายนนี้ จัดหนักส่งท้ายปี โปรดีๆ ที่ทุกคนรอคอย ตลาดนัดช่าง และคนทำบ้าน จัดหนัก จัดเต็ม ทั้งสินค้าช่าง งานก่อสร้าง ของใช้ในบ้าน ทั้งลด รับ แลก แจกแบบจุกๆ 11 วันเท่านั้น ลดแรงขนสินค้ามาลดสูงสุด 70%หมดแล้วหมดเลย และสมาชิกช่างลดเพิ่ม 3%
ที่คุณต้องการ
ช็อปครบรับเลย คูปองส่วนลดท้ายใบเสร็จสูงสุด 900 บาท สมาชิกช่างรับเพิ่ม 300 บาท
ใครๆเข้ามาก็อยากซื้ออยากจ่าย
แจกจัดหนักช็อปครบรับบัตรกำนัลมูลค่าสูงสุด 9,000 บาท
เมกาโฮมเมกาโฮมเมกาโฮมของดีๆมีอยู่ในร้าน
ยังไม่หมด แจกฟรี คูปองส่วนลด 100 บาท เฉพาะเพื่อนในไลน์และ Facebook Mega Home 500 ท่านแรก รีบเลย สมาชิก Home Card ใช้ 1,000 คะแนน แลกรับส่วนลด 100 บาท สมาชิกช่างช็อปครบ 12,000 บาทขึ้นไป รับคะแนนไปเลย 2 เท่า คุ้มหนัก จัดไม่ยั้ง ที่ตลาดนัดช่าง และคนทำบ้าน 3-13 พฤศจิกายนนี้ที่เมกาโฮม สาขาบางนา ถนนบางนาตราด กิโลเมตรที่ 27
เมกาโฮมเมกาโฮมเมกาโฮม
เมกาโฮม ตลาดนัดช่าง ลดหนักจัดเต็มเพื่อช่าง ไม่ว่าจะเป็นช่างไหนๆก็คุ้ม สมาชิกช่างลดเลย 3% และช็อปครบ รับส่วนลดท้ายใบเสร็จเพิ่มอีกสูงสุดรวม 1,200 บาท และห้ามพลาดโปรโมชั่น ช่างต้องมารับ 3 ต่อ ต่อที่ 1ช็อปสินค้าราคาพิเศษทุกงานช่าง ลดสูงสุด 50%ต่อที่ 2 สะสมยอดซื้อครบ รับฟรี บัตรกำนัลสูงสุดถึง 18,000 บาท และต่อที่ 3 สะสมยอดช็อปต่อเนื่องระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 2565 รับฟรี ทองคำหนัก 1 สลึง ตลาดนัดช่างคุ้มแบบตะโกน นอกจากงานช่างแล้ว ยังจะเต็มกับสินค้าเพื่อบ้าน ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องนอน เฟอร์นิเจอร์ สินค้าเกษตรและสวน ก็ขนกันมา ลดแรง และสินค้าซื้อ 1 แถม 1 อีกเพียบ พิเศษเฉพาะที่เมกาโฮมเท่านั้น จัดใหญ่จัดเต็มแบบนี้ต้องที่เมกาโฮมตลาดนัดช่าง 3-13 พฤศจิกายนนี้ ห้ามพลาด
ทั้งไม้ไว้บริการมากมี
ตลาดนัดช่าง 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 โปรเด็ด ราคาดี แบบนี้ต้องที่เมกาโฮม สอบถามสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้ได้ที่แผนกบริการลูกค้าเมกาโฮม สาขาบางนา ถนนบางนาตราด กิโลเมตรที่ 27 เมกาโฮม ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้าง ถูกดีครบ จบทุกงานช่าง
จะขอบริการด้วยใจ ให้คุณ เพื่อคุณ ที่เมกาโฮม
I Nat Voice Over.